มีอะไรมาอวดสิพาไปเบิ่งอันหนึ่งงามงาม วันนี้มีแสงเหนือด้วย พาไปเบิ่งแสงเหนือข้างนอก เอาล่ะหนาวกว่าไหนก็ต้องลอง อยากให้จังนั้นล่ะ อยากให้เบิ่งอยากให้ได้เห็นนำกันเนาะ อยากจะ อยากจะถ่ายเป็นคลิปอะ แต่ถ่ายไปแล้ว ไปเบิ่งว่าถ่ายเป็นคลิปแล้วมันสิงามบ่ แต่ถ่ายเป็นภาพนี่แบบสวยสวยมากๆเลยอะนี่อยู่ทั้งหลังคาเฮียเนี่ยนะปะไปเบิ่งนำกัน ฤกษ์งามยามดี โอ้ยสวยสวยมากๆ สวยจริงๆ แบบมีทุกสีเลยอะ สีเขียวสีฟ้า สีแบบ แต่ ไม่อยากจะพากเลย ถ่ายเป็น ถ่ายเป็นไอ ถ่ายเป็นภาพอะเห็นเนี่ย เห็นชัดเลยนะ แต่พอถ่ายเป็น พอได้ถ่ายเป็นวิดีโอ โอ้ยมีแต่หมอก ไม่อยากจะเว้าเลยอะเบิ่งแหน่ ควันไอขึ้นมาแบบ โอ้ย ออกมาเสียดายเด้เฮงใดเนาะ ดูหมอกไปพลางๆ <laughs> ท้องฟ้าบ่เปิด หมอกหลาย แต่เห็นเห็นชัด เห็นชัดมากๆเลย สวยสวยมากๆเลย บนหลังคาบ้านแบบ นึกว่าเขาฉายสปอตไลท์เลยอะ แต่นี่ดูสิ <laughs> นึกว่าไอน้ำ ท้องฟ้าแบบ คือจัง ประมาณว่ามีหมอลำซิ่งอยู่บ้านบ้านใดบ้านหนึ่งประมาณนี้เลยอะ ดุงดิงดุงดิงดุงดิงขึ้น ฉายแสงขึ้นเทิงฟ้านะ แต่ถ่ายเป็นวิดีโอออกมา โอ้ย <laughs> ขึ้นจากหัวอยู่ <laughs> มีแต่หมอก เสียดายอ่ะ ถ้าหมอกบ่มีแฮ่งสิสวย ดูหมอกไปพลางๆ เอาหมอกมาฝาก หนาวก็หนาว <laughs> อุตส่าห์แล่นออกมา <laughs> โอ้ย เอาแสงเหนือมาฝาก ได้เห็นแต่รูป ก็โอเคอยู่ ถ่ายเห็นเป็นรูป ติดตัวบ้าน อยู่เทิงหลังคาบ้านเลยอะ แต่หมอกนี่แบบ โอ้โห นึกว่าฝนตกดิน หมอกหนามาก สวยอะ สวยจริงๆ สวยจริงๆ สวยมากๆ